ทำไม ทำไมฉันกลายเป็นไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมฉันกลายเป็นไก่อย่างนี้ล่ะคะทุกคน เออฉันเป็นไก่อะฉันเป็นไก่ งั้น งั้นฉันไม่รอแล้วนะคะฉันขอขี่ม้า <laughs> ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง BazyLazer อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบาก็มาเล่นเกม Roblox อีกเช่นเคยค่ะ อยู่ใน map หนีออกจากปราสาทบ้าคลั่งนะคะ oh my god มากดูสิคะ ตอนนี้บาไม่ได้ใส่ชุดสีชมพูอ่ะคือแบบ น่าเกลียดมากเลยอ่ะใส่ชุดขาดก็ลุ่งลิ่งเลยอ่ะ เพื่อนแล้วนายจะไปไหนอ่ะ เออฉันก็จะหนีออกจากปราสาทนี่ไง เธอก็ต้องหนีนะ เอ้าไม่รอกันเลย งั้นเดี๋ยวฉันขอไปคุยกับคุณลุงคนนี้ก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะ อ๋อ โอเคโอเค เขาให้เราหนีจากปราสาทนี้นะคะ เนื่องจากผู้คุมนะคะ เขากำลังจะทำลายที่นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดประตูกันก่อนเลย โอ้ my god ดูข้างล่างสิคะ มันคือลาวา โอ้ยถ้าตกไปตายแน่นอน ทำไมนายไม่ออกจากที่นี่ล่ะ เนี่ยฉันกำลังจะหนีออกจากที่นี่แล้วนะเนี่ย เอ้ยพอดีว่าฉันหนีไม่ได้อะเออฉันฉันลืมกุญแจห้องไว้ บ้าหรือเปล่านี่มันคุกนะนายจะมีกุญแจได้ยังไงล่ะ โอ้ย จะเป็นบ้าเป็นบอ เออตรงนี้ต้อง เออมันแปลกๆนะคะว้าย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 โอ้ย ถ้าตกไปโดนลาวาแน่ๆเลยโอ้ยฉันขอหยิบดาบด้วยได้ไหมเนี่ยนี่ไงกุญแจอยู่นี่นายมีกุญแจที่ไหนล่ะนี่กุญแจอยู่กับฉันจ้านี่ให้ดูเลยนี่กุญแจเอาไปสิ เอ้ยพอดีฉันใช้กุญแจไม่เป็นน่ะ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันเดี๋ยวฉันค่อยหนีเอาละแต่นายเถอะนายอยากทำอะไรก็ทำเรื่องของนายโอ้ย ฉันหนีก่อนละกันนี่ หญิงสาวทำไมเธอไม่หนีไปล่ะ เอ้าหญิงสาวเธอหนีไปไหนอ่ะเอาหาย อ่าฉันฉันหนีคนเดียวก็ได้อุ้ยตรงนี้ร้อนเอาอุ้ยมีคนตกลงมา <laughs> มีคนตกลงมาด้วยทุกคนอุ้ยฉันจะไม่ตายคอยดูนะครั้งเดียวผ่านแน่นอนจะไม่ถ่ายสองเซกสองเซกอะไรสองเทคนี่ของง่ายๆเราเล่นโอ้ยโอ้ยเราเล่นมาหลายรอบแล้วนะคะเรารู้ทริคเนาะอุ้ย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  ทำลายข้าวของค่ะทำลายข้าวของเออทำลายข้าวของให้หมดเลย แล้วก็นี่ขึ้นบันไดไปค่ะ นี่จุดเสียโอ้ยฉันอยากได้ถังน้ำโอ้ยฉันจะเอาถังน้ำฉันไม่ได้จะทำลายซะหน่อยดูข้างล่างนะคะเป็นลาวาที่แบบร้อนแรงมาก โอ้ยฉันไม่อยากจะตกลงไปเลยอุ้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 ย อืมกับดักช่างเยอะจริงๆเลยนะคะด่านเนี้ยเนี่ย แต่ก็ทำอะไรบาสไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าบาสผ่านมาเยอะแล้วของเน่นี้กล้วยกล้วยมาก เหมือนกับปอกกล้วยอะไรงี้ปอกกล้วยให้ลิงกินนะคะ เดี๋ยวเราคุยกับ ลุงคนนี้ก่อนนะคะ โอเค อ๋อโอเคเลยเขาให้เรากระโดดขึ้นไปข้างบนนะคะแต่ว่าเราจะต้องผ่านจากตรงนี้ไปให้ได้ก่อนเอ้ยอึดชึบอุ้ยเกือบโดนนะคะทุกคนอีกนิดเดียวเองอ่ะจะโดนแทงแล้วนะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นมีกาดนี่ ทำไงดีเหยียบหัวได้ไหมเหยียบหัวเขาได้ไหม สวัสดีค่ะนี่อุ้ยนี่นั่นเป็นไงให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนี่หยิบหัวให้ดูเลยอืมหนีค่ะหนีค่ะว้าย โอ้ยเหยียบอีกทีนึงคะหนีเขาก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะเอามีดมาฟันเรา อุ้ยขอคบเพลิงหน่อยได้ไหมอ่ะ หนีหนีค่ะเดี๋ยวเขาจะตามมาแล้วนะคะ ว้ายตกใจบ้า เขาเขาไม่ตามมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ หุยตรงนี้มีกล่องนี่ไงอ่ะ ทำไมทำไมฉันกลายเป็นไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมฉันกลายเป็นไก่อย่างนี้ล่ะคะทุกคนเออฉันเป็นไก่อะฉันเป็นไก่ เออทำไมฉันเป็นไก่คะ ทำไม โอ๊ยโอ๊ยดีนะเป็นไก่ เพื่อนฉันขอโทษพอดีว่าฉันตัวเตี้ย <laughs> เป็นไก่ตัวเตี้ยแกแล้วก็ไม่โดนยิงอ่ะ <laughs> อุ้ยเสียงอะไรอะนะกลัวจัง เฮ้ยเดี๋ยวลองไปดูไหมมันมันมันมีอะไรอะ ว้ายมันกินฉันมันกินฉันเข้าไปแล้ว นี่ฉันจะฆ่าเพื่อนนะคะยิงเลยโอ้ยไม่โดนอ่ะเดี๋ยวฆ่าคนนี้ก็ได้ ไม่โดนโดนไหมไม่โดน ฆ่าก่อนฆาตกรรมเป็นไก่ฆาตกรรม นี่ไม่โดนอ่ะ แล้วตรงนั้นมีอะไรเพื่อนอุ้ยตกเลย ฉันเป็นไก่อกอกอกเอก เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอากุญแจไปเสียบตรงนี้ก่อนนะคะว่ามีอะไรหรือเปล่า เราได้กุญแจสีกุญแจสีทองมานะคะไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไรแต่ว่า ก็เก็บมันไว้ก่อนนี่ใช้กุญแจนี้ไขได้ไหมคะ อ๋อเอากุญแจนี้นี่ กุญแจที่ได้มานะคะเอาไว้ไขห้อง แต่กุญแจนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะบะไม่รู้เลยแต่ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน กินฉันไหมคะกินฉันไหมคะฉันคือไก่ทอดค่ะคุณโกงกระดูก ทำลายข้าวของก่อนนะคะอือโชว์เลยให้มันรู้ซะบ้างนี่ไก่จากนรกนะคะ ป๊อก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 โอ้ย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 เดี๋ยวโดนแทงแหมฉันรู้ฉันรู้ว้ายโอ๊ย ไม่เอาฉันจะต้องเป็นไก่ฉันจะเป็นไก่เพื่อผ่านด่านนี้ให้ได้เลยโอมระกึกกึ๋ยจนกลายเป็นไก่อกเอก ผ่านค่ะโอ้ยเราต้องไปเอากุญแจก่อนโอเค ขอกุญแจหน่อยค่ะว่าเอาตก ป๊อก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  ไขกุญแจไป ตรงนี้เราต้องกระโดดนะคะทุกคนห้ามโดนเชือกเด็ดขาดไม่งั้นตายแน่ๆโอเค ไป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  ยี่น้ำอะไรเนี่ยเหม็นมากสกปรก ดูสิคะ คุณโครงกระดูกเขาชอบแช่น้ำแบบนี้นะคะ อุ๊ย ไก่ปีนกระได <laughs> ไก่ปีนกระไดอะทุกคน เราห้ามตาย เราห้ามตาย เพราะเราเป็นไก่นะคะ ไก่สวรรค์ โอ๊ย ไม่ ไม่ได้นะ ทำไมอ่อนจัง เดี๋ยวฉันโชว์นี่ ไก่โป๊กโป๊กนะคะ ไก่โป๊กโป๊กผ่านด่านฉลุยมาก อุ๊ย ตรงนี้เหมือนจะมีหินถล่ม ต้องรีบเดินนะคะ ว้าย โอเค โป๊ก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 ผ่านยังไงล่ะโป๊ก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  ไม่โดดไปล่ะ โอ๊ยโอ๊ย เหยียบหัวเจ้านั่นด้วย เหยียบหัวเจ้านั่นด้วยสิ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ฉันจะเหยียบหัวเจ้านี่ อือให้มันรู้ซะบ้างว่าไก่นะคะ ไก่มีพิษร้ายแรงนะคะ ถ้าโดนเข้าไปเนี่ยจะหัวมึนตึบเลยนะคะ เอาอีกสักรอบไหม อีกสักรอบไหมคะ ขออีกสักรอบหนึ่งนะคะอือให้มันรู้ซะบ้าง กินชั้นเข้าไปเนี่ย กินชั้นเข้าไป ไก่ตัวนี้ไม่มีวันตายนะคะ บอกเลย อ้าว ขึ้นบันไดไม่ได้ โอ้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  โอ้ยเราเราจะต้องไปคุยกับคุณลุงก่อน คุณลุงสวัสดีค่ะ โอ้โอ้คุณลุงบอกว่าให้เรานะคะ เปิดสะพานตรงนี้นะคะ แล้วเราต้องรีบ ต้องรีบ โอ้โอ้โอ้ก่อนที่สะพานมันจะขึ้นนะคะโอ้ยทานด้วย มาเร็วเพื่อน อ้าว ตกลงตายเลย เรื่องของนายเถอะ นี่ ให้มันรู้ซะบ้างลิ้นไก่ นี่ลิ้นไก่เหยียบหัวเลยค่ะ โอ๊ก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  ขี้ใส่เลยนี่ ว่ายหนีก่อน <laughs> อย่าตามฉันมาเลยนะคะอืออือ ว่าแต่กุญแจนี้เอาไปไว้ทำอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้อยู่ดี อืออือให้มันรู้ซะบ้างนะคะ ว่าไก่ตัวนี้เนี่ยมีพิษร้ายแรง อืม ไปค่ะ อย่าได้สนใจเลย อุ้ยตรงนี้มีกับดักด้วย ฉันไม่ยอมเป็นไก่ปิ้ง ไก่ย่าง หรือไก่อะไรต่างๆนานา จะต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ ของง่ายๆ เพื่อนรีบๆนะ ฉันผ่านมาแล้วนะจ๊ะ ฉันเป็นไก่ด้วย ฉันเก่งกว่านายอีก โอ้ย ไม่ ฉันอยากเป็นไก่ ฉันอยากเป็นไก่ โอ้โห มัวจะไปล้อคนอื่นเขาว่าตายแทนเลยล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ก็ได้ เอา เอาเป็นคนผ่านไปก่อนเนาะ โห อุตส่าห์จะเล่นเป็นไก่ผ่านอะ ตายซะได้ทุกคน ฉันขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ <laughs> มัวจะติดเล่นไปหน่อย <laughs> กับดักอีกแล้วเหรอ ห้าม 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 เขา เขา เขาว่า ไม่ใช่เขาว่าสิ บัดว่านะ ต้องห้ามโดนเชือกนี้ปะ ถ้าโดนอ่ะตายแน่ๆเลย นั่นไงจริงๆด้วย อันนี้ทดสอบให้ทุกคนดูนะคะว่าห้ามโดน โอเคโดดไปก่อนค่ะอุ้ย อุ้ยมันแหลมน่ากลัวมากเลยอุ้ยแต่เหมือนดินสอสีนะคะเหมือนสีเทียนนะสีน้ำตาลอ่ะมันก็ดูน่ารักนะมันไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นนะ อ่ะผ่านค่ะเอเป็นไงของง่ายๆผ่านค่ะนี่ฉลุยปุ๋ยมากฉลุยปุ๋ย โอ้ยตรงนู้นมีคนนะคะ อ๋อตรงนี้เราต้องไต่กำแพงไป ไม่ใช่ไต่สิกระโดดไป โอเค ของง่ายๆ ป้าตายไปรอบเดียวเองนะจริงๆเอ๊ะหรือเปล่าไม่ใช่สองรอบเพราะว่าโดนโดนหีบโดนหีบเขมือบไปรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนเป็นไก่โดนกับดักไปรอบหนึ่งเสียดายอะอยากเป็นไก่มากเลยอะเอ๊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 ะอะ คุยกับคุณลุงคนนี้ก่อนนะคะเขาบอกว่าระวังให้ดีคนสุดท้ายที่สัมผัสพื้น หาอะไรอะ ห้ามโดนพื้นอะไรเหรอ อุ๊ย นั่นไง เขาให้เราเดินบนนี้นะคะห้ามหล่นลงพื้นนะถ้าหล่นลงไปเนี่ยก็ตูเยวาตานาเบ้นะคะว้าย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 อะไรฉันจะไม่โดนเลย เราต้องเข้าไปในปากของ รูปปั้นตาแก่คนนี้ใช่ไหมคะ โอเคเราเข้าไปก่อนแล้วเราก็ลงไปข้างล่างกันอุ้ยพ่อหนุ่มหัวทอง โหคุยก่อนนะคะ กระโดดบนเรืออะไรยกขึ้นอ่ะฮะ ให้ยกเรือเหรอแล้วเตะของอันนี้ได้ไหมไม่ได้อะทุกคนอันนี้ทำอะไรไม่ได้ อันนี้เขาให้กดปุ่ม เฮ้ย เฮ้ยเก๋ ให้ทำอะไร ขับเรือ เขาให้เราขับเรือค่ะอุ้ยมีสองเรือ เอาเรือไหนดีอะ เรือใหญ่ไหม อุ้ยอุ้ยตกบ้าแล้ว ให้ฉันเป็นคนขับเรือไหม ฉันขับได้นะจริงๆนี่เป็นยังไง หุยต้องระวัง เออเธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยว้ายโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ฉันฉันฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ว่าตอนนี้จะตายแล้วเพื่อนเอาไว้เจอกันโลกหน้านะคะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเพื่อนละลาก่อนลางไม่ดีอีกแล้ว มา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  โอเคเดี๋ยวเราขอนั่งก่อนนะคะ สู่ความมุ่งหวังอันไกลโพ้นนะครับ ค่ะเราจะต้องไม่ตายนะคะเพื่อนไปเลย โอ้โห เราจะต้องรอดเราจะต้องรอดกระโดดเพื่อนกระโดดอุ้ยเพื่อนรอดอ่ะเอ้ยตามมาตามมาอุ้ยเรารอดเฮ้ยตรงนี้เขาให้เหยียบหัวได้ไหมนี่อย่ามาเก่งกับฉันนะคุณปลาทอง เพื่อนรอฉันด้วย ฉันเหงาอ่ะเหยียบเหยียบหัวเขาได้นะนี่ อันนี้อะไรอ่ะ อ้าวเพื่อน เพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปแล้ว เอ้ยตามมาเร็วระวังนะมันน่ากลัวมากเลยเฮ้ยฉันไม่กลัวหรอกของแค่นี้น่ะแต่นายอย่าเหยียบนะถ้านายเหยียบไปเนี่ยอีเหลี่ยมพวกนี้มันจะแยงนายแต่ อ่ะโหล่ะ เฮ้ยชึบนี่นี่นี่ให้มันรู้ซะบ้างตอนเป็นก็จะฟันตอนตายยังจะฟันฉันอีกนะเออ อันนี้อีกตัวหนึ่งค่ะนี่นี่นี่เก่งมากหรอคุณปลาทอง อุ้ยตรงนี้มีเทียนด้วยนะคะโหจุดเทียนเวียนวนมาก โอ้โห map มันเป็น map ที่คือกูเก๋อะบัสชอบนะ คือ map มันมันมีอะไรให้ทำเยอะอะแล้วภาพเขาสวยมากเลยอะ ชอบชอบโอ้ยแต่แต่ต่อต่อตกแล้ว จะทำยังไงดีนะ ฉันจะผ่านตรงนี้ยังไง กระโดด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 อ้าย หุยมันยากอะแต่ก็ไม่ยากนะ เออเดี๋ยวเราเราต้อง อ๋อเราต้องกระโดดกระโดดขึ้นทีละชั้นนะคะทุกคน คือมันโอ้โห map แบบ เวอร์อะคือคือเวอร์อยากให้ทุกคนบ้าน ไม่น่าพูดเลย มีอีกชั้นไหมอ๋อไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นโอเค นี่บัสผ่านแล้วนะคะทุกคนตรงนี้ห้ามแอะ แอะฉันรู้ถ้าโดนเชือกตรงนี้ฉันต้องตกแน่ๆเลย โอเคห้ามโดนคุณโครงกระดูกคุณอยากโดนฉันสังหารใช่ไหมคะนี่นี่หมัดพิฆาตจะเทยให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครแหมเก่งจริงตรงนู้นมีคนอีกค่ะ เราเข้าไปคุยกับเขานะคะ เธอเธอมาอยู่ตรงไหนเนี่ย เออเออพอดีว่าฉันฉันอยากผ่านนะคะ เธอก็ผ่านไปสิเธอจะมามัวรออะไรล่ะ งั้นงั้นฉันไม่รอแล้วนะคะจะขอขี่ม้า <laughs> ไปก่อนนะคะ โอ้โหไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราคุยกับคนนี้นิดนึงนะคะเขาบอกว่ากระโดดบนม้าและทำวิธีของคุณผ่านแคนยอนโอเคผ่านหุบเขานี้ไปนะคะ เราจะเอาม้าตัวไหนดี มีกี่ตัว มันเหมือนกันน่ะอ้าวเธอไม่ผ่านเหรอ เดี๋ยวดูฉันเดี๋ยวดูฉัน นี่ฉันเซียนการขี่ม้านี่ อุ้ยเป็นไงยังไม่ตายเลยอุ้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 ยอ่ะอุ้ยอ่ะปุ๋ย ไม่น่าว่าเขาเลยนะคะทุกคนจริงๆอะบ้าผ่านได้แล้ว อ่ะแม่นางเธอจะมาขโมยฉันได้ยังไงนะม้าเนี่ยฉันเลือกก่อน ม้าพยศอะทุกคนมันไม่ได้ผิดที่บ้านเลยนะบ้านอะเล่นได้อุ้ย ตั้งสติ เราต้องมีสตินี่เธอไม่ต้องมารอฉันหรอกนะ ฉันผ่านไปเองได้ เราต้องใจเย็นนะคะทุกคน ใจเย็นๆห้ามโดนห้ามโดนตรงนี้เราไปตรงนี้ อุ๊ย <laughs> ทำไมมันไม่ผ่านน่ะ งง หมาเพราะเธออ่ะเธอทำให้ฉันขายหน้าเธอตายหลายรอบมาก ฉันไม่ชอบเธอเลยหมาหมาตัวนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะเห็นไหมน้ำมันจะพัดเราเราต้อง แบบคอยกระโดดอะไรงี้แต่ไม่เป็นไรเราผ่านมาแล้วอุ้ยอุ้ยตก อ๋อ อุ้ยจะผ่านผ่านผ่านสิ ทุกคนบาสจะผ่านแล้ว เย่อันนี้ต้องระวังนะคะ อุ้ยอุ้ยนั่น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  เกือบตกเกือบตกแล้วจ้า อ้าวเขาให้เราไปอีกเหรอคะ อ๋อใช่จริงๆด้วย นี่มาถึงแล้ว เฮ้ยมาถึงเรามาเธอไม่ต้องตามฉันมานะเธอหมดหน้าที่แล้วเธอกลับไปอ้าวกลับไปจริงด้วย ตรงนี้เขาให้เราไปไหนเนี่ย ขอเหยียบหัวคนนี้ก่อนนะคะนี่ นิสัยไม่ดี อันนี้ให้ดึงคันโยกค่ะ ดึงปื๊ด กดปุ่มแปะ รอเวลาขึ้นไปข้างบนนะคะ โอเคค่ะโอ้เยอะมากเจ้าพวกทหารพวกนี้นี่จะเธอ คีกจะเธอคีกอีกสักรอบนึงให้มันรู้ซะบ้างนะคะว่า คนอย่างฉันเนี่ยสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องเก่งด้วย ขึ้นค่ะขึ้นค่ะ นี่ไงมังกร ตัวใหญ่มาก ดูอ่ะคุยกับเขาก่อนนะคะว่าระวังไฟมังกร เอาเสื้อคลุมอะไรอะระวังไฟมังกรเอาเสื้อคลุมในอ้อมกอดเฮ้ หยังวะ แปลหยังวะ ต้องนี่นี่เขามีทางให้เราแอบนะคะเจ้ามังกรมันพ่นได้แค่ข้างหน้านะคะตรงแบบ ตรงกลางอะไรอย่างนี้แต่ข้างๆเขาจะไม่โดนเราโอ๊ย โอ้เอ้า <laughs> เอาใหม่ค่ะเมื่อกี้ห้าวไปนิดนึงนะคะทุกคน ต้องรอให้ไฟเขาเย็นลงก่อนนะคะเขาเบาลงสิไม่ใช่เย็นลงเขาไม่ได้โกรธเรา แต่มังกรเท่มากเลยอ่ะ คือมันกูเก๋มากมังกรคือกูเก๋ โอเคค่ะรีบวิ่งรีบวิ่ง โอเคเดี๋ยวเราแอบก่อนนะคะ โอ้จะถึงมังกรแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องลอดใต้ระหว่างขาเขาเข้าไปนะคะ แน่
โอ้โหไม่โดนเลยที่ฉันเป็นมังกรจริงไหมเนี่ย ฉันจะยอมการไว้ พูดอะไรเนี่ย
นายพูดอะไรของนายเนี่ยฉันฟังไม่เข้าใจเลย พูดให้มันให้มันฟังเป็นภาษาคนก่อนนะแล้วค่อยมาคุยกัน โอ้ยห่างตะมูตะมีมาก <laughs> เป็นเหมือนมังกรปลอมอะไรอย่างนี้ <laughs> หรือว่าก้อนอึ ทุกคนดูเหมือนก้อนอึมากห่างน้อง <laughs> มาฉันพร้อมลุยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ จะเทยคิกอุ้ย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 แกมีดาบอะแกอย่าขี้โกงฉันสิอ่ะนั่นแน่ จะเทยคิกเฟรดี้โฟกบอกกริด นี่ นี่อีกสักทีนี่ อย่ามาเก่งกับฉันนะ คุยกับลุงอีกรอบหนึ่งนะคะลุงว่าไง ดึงขาเพื่อเปิดประตูใหญ่ลุงบ้างหรือเปล่าให้ดึงขามีแต่ดึงคันโยกอืมแปลอะไรเนี่ย เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว โอเคค่ะ แบบนี้กว้างมาก คือมันมันมันมีอะไรให้ทำเยอะนะคะ ตรงนั้นมีทหารเดี๋ยวเราจะต้องไปเหยียบหัวเขา เหมือนมาริโอเลย อู้นี่อู้โดนไปหนึ่งที เจ็บอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องใจเย็นนะคะ อุ้ยเฮ้ย เสียงอะไร ข้างบนมีอีกตัวหนึ่งทุกคน มา เออเออ เหมือนมันมีเสียงอะไรอ่ะ ทุกคน มันเสียงแบบ อ๋อ นี่ไงใบมีดตรงนี้ เราต้องใจเย็นนะคะ เราต้องผ่านท่อแป๊บอันนี้ไปให้ได้ก่อน ใกล้จะถึงบนปราสาทแล้วนะคะ ถ้าเราผ่านขึ้นไปบนปราสาทก็คือเราจะผ่านจากที่นี่แล้วค่ะ ใจเย็นนะ โอเคค่ะ ไปเลย ไปเลย ผ่านจากตรงนี้ไปก็ได้นะคะ โอ้ยตรงนี้มีรูปปั้นด้วยนะคะ ขอมีดได้ไหมอันเบลเลอร์เลย เอ๊ะ ตรงนี้มีแสงเลเซอร์ ห้ามโดน ห้ามโดน ข้างหน้ามีคุณลุงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับคุณลุงอีกรอบนึง ลุงเมื่อไหร่จะถึงที่หมายเนี่ย หนูเหนื่อยแล้วนะเนี่ย สังหารศัตรูทั้งหมด โอเคได้เลย มา จะเธอคลิกนี่ โอ้ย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  มา ขอเหยียบหัว นี่ นี่ โอ้ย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 เจ็บอะแกลุมฉันอะฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเอง แล้วแกมาลุมฉันแบบนี้ได้ยังไง อืออืออือ มาอีกแล้วค่ะทุกคน อืออืออือ อย่านะ นี่ นี่ อีกสองตัวค่ะทุกคน บาสจะผ่านแล้ว เย่ในที่สุดมันก็ complete แล้วค่ะ ชัยชนะเป็นของบาสนะคะ โอ้ยตรงนี้มีรูกุญแจ นี่ไง ใช่เปล่า มันต้องมีของ มันต้องมีเงินเป็นร้อยล้าน เอ๊ะ อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย ให้ฉันมาเปิดทำไม โธ่ เสียเวลาจริงๆเลย ฉันก็จะมีเงินทองไปสักล้านสองล้าน ตอนนี้บัสผ่านแล้วนะคะทุกคน โอ้โห กว่าจะผ่านมาได้เนี่ย ลำบุงลำบากมาก อันนี้คืออะไร สเก็ตบอร์ด เฮ้ย เขา เขาให้เราเล่นสเก็ตบอร์ดได้ด้วย แหวนปุ๊บปูน โอ้ยเท่อะ เท่มาก โอเค มืด โอเค ถือว่าด่านนี้ก็ complete เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บาสด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากบาสด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย